สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะวันนี้นะคะ
พบกับทิวแล้วก็แม่ดานะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับแม่แม่รักพาตัวหนูมาที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบไม่ถูกเลย มันมาหลายคำถามเลยกันลูกค้าอย่างแรกค่ะ เคยมาที่สะพานใหม่ไหม
ไม่เคยเคยแต่ผ่าน
เคยแต่ผ่านนี่เป็นใจกลางสะพานใหม่นะคะเป็นระดับตำนาน
อืม
มีมาก่อนแม่เกิดและลูกทิวเกิดเพราะที่นี่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี
ตายแล้ว
<laughs> นี่ก็คือ
เกิดก่อนแม่หนูอีก
<laughs> เอาใช่สิก็เพราะตลาดมีก่อนฉันอีกนี่นะคะก็คือตลาดยิ่งเจริญค่ะ แต่ว่าตลาดเนี่ยไม่เหมือนกับที่ทุกคนเห็นใช่ไหมเพราะที่นี่คือยิ่งเจริญสแควร์ค่ะ
อ่า อ๋อ
ดาก็พาลูกทิวมา เพราะว่าที่เนี่ยมีร้านแบบฮอตฮิตหลายร้านในบริเวณนี้นะคะเผื่อจะเป็นที่ hang out ใหม่ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ co-working space แน่ๆในกรณีที่ลูกค้า
ว้าว ก็นึกว่าจะพามาเดินตลาดซื้อปลาทงปลาทูอะไรไม่ใช
เปล่าจะไปทำน้ำพริกค่ะ
่
ก็เดี๋ยวจะให้พาลูกทิวเนี่ยไปเดินดูว่าข้างล่างเนี่ยมีร้านเครปที่ลูกทิวของดิฉันชอบมากเค
อุ๊ย
เอฟ ซี
อุ๊ย
มีแบร์เฮาส์นั่นแน่
โอ้ย หนูลากกระเป๋าอย่างนี้เลยได้ไหมถ้าจะเปิดงานขนาดนี้แล้วมีครบขนาดนี้
ได้สิเพราะพี่เขาบอกว่าที่เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ว้าย
มีห้องน้ำแต่อาบน้ำไม่ได้ แต่เรามาอยู่ที่นี่ได้
ตายละ
เรามีปลั๊กไฟประหยัดไฟที่บ้าน
อ่ะได้
แล้วบอกว่าร้านนี้ ยูพอตเนี่ยเป็นที่โด่งดัง ยูพอต ยูพอต ไปดูสิไปดูเมนู
อ๋อเปิด เป็นร้านนะ
ไปดู
เลย
บี บี คิว บีบี คิว เนอะ
หน้าตาดูดีนะเนี่ย
มาสิฮะ
โอ้ย มาสี่รถสิบหนูนับสองคนไหมคะ
เลิศ <laughs> ไปดูก่อนเราต้องใจเย็นๆ
โอ้ย คือเป็นค่อน
เพื่อนๆ ตู้จับตุ๊กตา
นอกจากจะดู จากที่ดูด้วยสายตาตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ตึกอเวนิวที่คล้ายๆอเวนิวเนาะ community ใหม่ๆที่รู้สึกว่าแบบ
เป็น center
flow มากอากาศ flow แล้วก็ layout แบบว่าแบบใหม่
ไม่จริงๆจะบอกว่า
ไม่ร้อน
ตรงบันไดเนี่ยเหมือนหรือปะเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นกูจะมาฝั่งนี้
ได้
<laughs> กูจะมายังไงวะ คนรุ่นใหม่
บันไดนั่งเล่น
อ๋อเออว่ะเออว่ะ
นัดเพื่อน
เฮ้ย ไอ้นี่เหมือนเหมือนแบบที่ทำการแสดงโชว์เนาะ
เขามีทำให้กันให้หมูด้วยนะ
นี่นี่
ในสายยานามหาค่ะ
นี่ เขาจะมีฟิตเนสด้วยนะ ฮะ
เพิ่งว่าพี่กันนี่เมื่อกี้
<laughs> แรงมาก แล้วมีข้างบน นี่ช่วยดูด้านบนหน่อยได้ไหมคะ คุณน้า
นี่
เห็นไหมนี่นี่นี่
มีกี่ชั้นคะเนี่ยคุณแม่
สี่ปะ
น่าจะสี่ชั้นเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ชั้น
โอ้ยเขาเขียนตรงนั้นว่าจะมีฟิตเนสยี่สิบสี่ชั่วโมง coming soon
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมาะกับทิวมาก
โอ้ย
ลูกฉันผู้ที่บ้าออกกำลังกาย
หนูสามารถ คือไม่ร้อนหนึ่งคือไม่ร้อนสองคือ
เออ
เป็นหนูเห็นร้านไม่มีหลายร้านมากเป็นร้านคาเฟ่ร้านอ่านหนังสือแล้วยังมีแบบ
เออ
co-working space ให้นั่งอ่านอย่างเงี้ยที่จริงใส่หูฟังก็ตัด noise เสียงรบกวนได้แล้วก็แบบมานั่ง
มาอยู่ได้เลย มาอยู่ได้เลย
มานั่งได้เพื่อแบบ
แล้วอันนั้นคือ
เปลี่ยนบรรยากาศที่ห้องอุ้ย ก็ที่นี่มีเจ้าที่ด้วยเหรอคะที่นี่
ชอบตรงที่มีที่จับตุ๊กตาค่ะเพื่อนๆเราพวกแบบ ชอบที่ตุ๊กตาไป
เดี๋ยวเรา
เออถ่ายรูปไหมถ่ายรูป นี่ไงเมื่อกี้เอาเอาจริงๆนะเมื่อกี้ เออ
ใช่
เอาจริงๆเราอ่ะอยากจะจากเดินฝั่งนู้นมาตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยแม่งงงเว้ยจะมายังไงวะเออแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วเอามันต้องประมาณนี้แหละ
เวอร์ เขาตั้งใจทำให้เราเดินไงเพราะว่าถ้าขึ้นลงมันก็จะมีแค่นี้จะได้เดินเยอะ
เออไม่ที่แรกเอ้ย เออ มีบันไดเลื่อนสินะมีดิเมื่อกี้ขึ้นบันไดเลื่อนมาเนาะ หุยนี่คือ
ๆด้านซ้ายของมือของเรานะคะก็อุ้ยเป็นบอน
ไก่ทอด
บอนชอนไม่ใช่ใช่บอนชอนวะ
ใช่เปล่าวะ บอนชอนดิ number one chicken
เป็นบอนชอน Korean นะคะ
มีบอนชอนน่ะเออ
คือ
นี่
ในนี้มีร้านอาหารหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่เป็นร้าน mass mass อย่างเช่นแบบบอนชอน เค เอฟ ซี หรือว่าเป็นเครื่องดื่มอย่าง Starbucks
นี่นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะฮะ เขาติดที่หนึ่งชั่วโมง
เออ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ
<laughs> รู้แล้วยังอยู่ใกล้บ้านไหม
ได้เลยนะคะ นอกจากร้านอาหารที่แบบดังๆแล้วนะคะยังมีร้านอาหารหลากหลายนะคะซ่อนอยู่ข้างใน
เออ มีเสื้อผ้ามีเสื้อผ้า
เดี๋ยวไปดูกัน
นี่ มีเสื้อลายแตงโม
อุ้ยฉันเห็นสิ่งนั้นด้วยแหละ
เครป
เครป
เครปยี่ห้อเครปยักษ์กับเมื่อกี้เนี้ย เย็น
ทุกคนตรงนี้เรามาคือช่วงเย็นแล้วนะคะก็คืออากาศ
อันตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่ง
ค่อนข้าง ค่อนข้างดีเลย
เป็นฤดูหนาว
ปกติลูกที่ในหลังต้องเปียกแล้วนะคะ
เออใช่ลูกลูกทิวตอนนี้
จริง ตอนนี้ก็เปียกอยู่
เปียกนิดหน่อยเปียกนิดหน่อย
แต่ถือว่านิดหน่อย
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยยัง
อุ้ย
เขาเรียกอะไรนะที่เราไปกินอะ
เอาหมาล่าทั่งนะคะหมาล่าเสียบหมา
ที่เราต้องแบบเหมือนไป
ร้านนี้อร่อยนะของของเชฟปอมาสเตอร์เชฟนะคะชวนล่าค่ะ
ของมาสเตอร์เชฟอะเฮ้ยสุดยอดเลยดูจากตัวลูกฉันสิคะรู้ทุกเรื่อง
มีแถวบ้านหนู จริง ดิฉันกินทุกเรื่องอย่าง
ก็เขาออกกำลังกายตีแบดเล่นวอลเลย์ต่อไปยี่สิบสี่ชั่วโมงที่นี่จะเจอลูกฉัน
จะเจอดิฉันค่ะ บอนชอนนะคะไม่
ว่า
ไม่ได้นั่งอยู่มันไปกินบอนชอน
ฟิตเนสมีมีห้องน้ำไหมคะห้อง สบายแล้วเราเรามาอยู่ที่นี่เอออยู่ที่นี่เลยห้องน้ำที่เป็นห้องอาบน้ำอะค่ะเนี่ย
ก็สมัคร member เลย ว้าว
เลิศ นี่แหละเราไม่ต้องเช่าละคอนโดคอนโดเราอยู่ที่นี่มีอาหารกิน
แล้วเราก็เช่าล็อกหนึ่ง ขายของด้วยแล้วก็นอนในล็อกนั่นเลย
เออ แล้วก็ตื่นไปอาบน้ำ มาก Potato Corner ก็มีนะคะ
ฟิล์มโทรศัพท์ให้หนู
เอาเหรอ
เมื่อกี้คือ หนู
Multitasking girl
เวลาขนมจีนน้ำยานะคะ
เป็นคนมีน้ำยาไง ทำได้หลายอย่าง
มีค่อนข้างครบสูตรเลยไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดยำต่างๆนะฮะ
อืม ใช่ที่ก็ที่คุณแม่บอกว่าตลาดเนี้ยอยู่มาก่อนก็คือตัวตลาดยิ่งเจริญนะคะที่แบบเป็นตลาดสดโด่งดังมาเจ็ดสิบปีเนี่ยแต่ตอนเนี้ยก็มีมีตัวสแควร์ขึ้นมาใช่
อืม เป็น community นี้ใหม่ ต้องบอกเลยว่าถ้าบ้านหนูอยู่ใกล้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นที่ที่หนูมาบ่อยที่สุดเพราะว่าหนึ่ง
ใช่
นอกจากจะมาซื้อของสดไปทำกินเองที่ห้องแล้วเลยมีของสำเร็จรูปไม่ต้อง
จะซื้อของสดด้วย
ทำ ใช่แบบว่าอยากจะทำของกินอะไรอย่างงี้ก็มาซื้อผักซื้ออะไร
แล้วลูกขา
เจ็บป่วยตายไข้ก็อยู่ที่นี่แหละค่ะร้านขายยาตรงนี้ก็มี
ฮะ
สะพลเหรอสะพลใหม่ใช่ไหมมันจากว่าสะพลใหม่ใช่ไหม
มันจะข้างบนนี่มันหายไปไม่ได้ ก็คือนี่ค่ะ นอกจากจะมีตัวสแควร์แล้วค่ะ เราก็จะมีร้านเด็ดริมคลองนะคะ
อ่าเป็นเหมือนตลาดนัดตอนเย็นหรือเปล่า
ใช่ นี่แหละที่แบบทำปากมันไว้จริงๆอ่ะ คุณแม่จะพาไปกินร้านข้างบน แต่ดูมันจะมาอยู่ข้างล่าง โอเค เราซื้อเป็นพอกรุบกริบ
อุ้ยน่ากลัวมากเลยอะสิ่งนี้ที่จะซื้ออะไรกินดีแล้วเนี่ย ถ้ามันเยอะขนาดนี้แล้วก็กินให้หมดไปเลยดีกว่า
อุ๊ย น่ารักจัง
โอ
อ๋อ
้
แล้วก็คือเป็นคำสอนที่แบบว่าคำสอนแกคือตั้งตลาดได้ก็เหมือนการตั้งไข่อะฮะ
โอ้
มันไม่สำเร็จไปทีเดียวมันจะต้องมีล้ม
ย
จะเป็นเจ้าของตลาดคือคุณแม่ชื่อสุวพีใช่ไหมคะ
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ยไอคอนก็คือน้องไข่
อ๋อตั้งตลาดได้ก็เหมือนการตั้งไข่นะคะ
วาย
นี่แหละค่ะ เขาถึงเจริญรุ่งเรืองแล้วเรามีคำสอนว่า ใช้ไปก่อน
อะไร
<laughs> ใช้ไปก่อนเราค่อยหามาชดเชยทีหลัง
คำตอบของเราก็คือไม่ใช้เงินวันนี้จะใช้วันไหนนะครับ
<laughs> ใช้ในวันนี้
ก็ใช้ไปเลยใช้แม่งวันนี้แหละ
มีหน้าล่ะ เราถึงเป็นอย่างนี้
ยิ่งใช้ ยิ่งเจริญ
<laughs> ยิ่งเจริญ เฮ้ย เออ นี่ไง
มีสรรพสิ่งให้จับจ่าย
ไงที่คุณแม่ชอบอ่ะ ไอตัวเนี้ย ซอนนี่อ่ะ ซอนนี่ ค่ะ นี่ไงดิฉันโดนจุ่มไปแล้ว
โอ้ย
อันเท่าไหร่คะ เฮ้ย ถูกลงอีก ขอตังค์ร้อยหนึ่ง
ขอตังค์กันแล้วตรงนี้
กระเป๋าตังค์
อุ้ยหนูอยากนะฮะ
นี่ลองลองเลือกดูเนาะ
ชอบ จะเอาอันนี้เป็นของปลาใช่ไหมคะ
เอ่อประมาณว่านี่มันจะต่างกับตัว
นี่ ใช่อะ
ตัวนี้มันจะเป็นพวกสัตว์
จะเอาสัตว์ทะเล
อันนี้ราคาเท่ากันหมดเลยเหรอครับ
เข้ากันหมดเลย
เสียตังค์ได้ยังไงเนี่ย
ฮะ อะไรเท่าไหร่นะ
ห้า ห้าสิบ
ห้าสิบเหรอ
เออ
ไม่พอดีผ่านไง นี่ค่ะ สองอันค่ะ
เอาเอาสองอันเดี๋ยวผมขอแปดแปดสิบแล้วกันนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ย หนูเอาอีกอันหนึ่งได้ไหม มาไม่ได้โคโรมินี่ไง
ได้คุณโรมีก็เพิ่งมาใหม่นะจะเป็นแบบนี้
นี่ไม่เหรอ
ก็เหมือนคราวที่แล้วมีแล้ว
มีแล้วเหรอ
แต่ว่าชอบวันนี้
หนูอยากได้อันหนึ่งอ่ะ
เอาก็ที่ไปจุ่ม
ได้ก็เดี๋ยวขอเพิ่มอีกสี่สิบบาท
เฮ้ย เอามาสิ ขอ
ขอยี่สิบขอยี่สิบ
ขอยี่สิบ ขอยี่สิบ เอ็ด
รวยจังรวยจังวะแม่งแบงค์หมื่นเลย
อีดอก
คุณน้าน่ารัก
อันนี้เขาแอบแกะหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
เออขอโทษทีนะข้างในมันจะต้องมีซองฉีก
ใช่ มีซองฉีก
โอเค
ตัวเนี้ย
อยู่นี่
ตัวนี้เท่านี้นะตัวนี้จะอ้าอ้าแล้วไม่เป็นไรข้างในมันจะต้องมี
อ่า ค่ะ แกะเลยจะได้รู้ว่า
หนูเอาอันนี้ ยังไม่ได้จ่ายเงินด้วยนะ
เออ ให้ให้พี่เขาให้พี่เขา
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ เมื่อกี้ผมทอนให้ให้แล้ว
ให้ยี่สิบค่ะ
อันนี้ผมขอทอนให้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยบินให้นะ
ได้ค่ะ ไปเลยแกะเลย
ว้าย
ตกใจหมดเลย
หมูดูดไม่ใช่
เฮ้ยทำไมได้ตัวนี้อ่ะ
อะไรอ่ะปลากระเป้าเหรอ
เออ
นีโม
ก็ดีนะมันน่าจะมีชื่อ นี่มันน่าจะมีชื่อเขียนอยู่ตรงเนี้ย
Blowfish
อ่า
ไม่นี่แม่ตั้งแต่
ปลาสีฟ้า
Blowfish
หรือว่าบ
โบ
Blow job
โบ เอาตื่นเต้นเฮ้ยหัวรูนะตัวอะไร
อุ้ย
ก่อนตรงนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันซ้ำกันน่ะ
หนูขอหนูขอห้าอันแรกกัน
เอา
อันไหนซ้ำกัน
เปล่าค่ะ คือเคยมีแล้ว
มีแล้วตกใจนึกว่าซ้ำเห็น
เอาเอาปลาดาวไป
มันมีปลาวาฬด้วยอ่ะ
หนู
ใช่
อีกอันหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ
ฝาก ฝากหน่อยค่ะคุณค่ะ
ยกบล็อกเหอะ
เออเดี๋ยวผมใส่เอาเอาถุง
ขอบคุณค่ะฝากแล้วก่อน
เราจะไปหาอาหาร
สี่สิบให้ตัวหนึ่ง
เท่าไหร่นะสี่สิบ
เออเดี๋ยวขอสี่สิบบาท
ไม่ขอบคุณนะ
สี่สิบสี่สิบ
อันนี้เอาเอาถุงเพิ่มอีกเดี๋ยวบอกได้นะ
คะ
นะเอาใส่รวมกันใส่รวม
แต่รวมกันเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร
อันไหนอะเอามาจากอันไหน
กัน
เออแต่แต่แต่ระวังตัวนี้หลุดนิดหน่อยนะ
ได้ครับ
ค่ะ
ปลาวาฬไปหรือยัง
ไม่รู้
น่าจะเป็นบล็อกนี้ปะ
ก็คือกระเป๋าตังค์เราจะไปหาของกินไงคุณน้านี่แหละคะเนี่ย
อ่ะโอเค ให้น้องแป้งจับจ่ายไปปะ
ให้น้องแป้งจับจ่ายนี่ไงอันนี้ไงอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เราไปดู
ไปไหนก็ไป
กระเป๋าตังค์ไม่ห้ามนะส่งเสริมด้วยกระเป๋าตังค์อะ
เออ แกะเลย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 
แกะเลยแกะเลย
เอาอย่างนี้ถ้าถ้าได้ตัวซ้ำเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อีก
นี่
โอ้ยน่ารักจัง
เออ
ถ้าซ้ำเหรอ
ถ้าซ้ำเดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้จะได้ไม่ต้องเสียเสีย
มันต้องไม่ซ้ำนี่เพราะว่ากล่องหนึ่งมันต้องไม่ซ้ำนี่
มีคนแอบแก่แล้วปะเนี่ย
เอออันนี้ลองฉีกฉีกฉีกอีกทีแล้วกันเนาะ
ลุ้นกว่าตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะเพนกวินเหรอ
อุ้ยเพนกวินอยากได้เพนกวิน
หุย
มึงอยากได้ไปหมดเลยเอาไปเลยปะ
เดี๋ยวยาวแล้ว
เอาเอาปลาดาวปลาดาวเอาเพนกวิน
ไม่เอาไม่เอาแค่อยากได้ปลาวาฬ
อาจจะเอาเพนกวิน
เดี๋ยวผมเอาเศษอันนี้ไหมเศษเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้
เฉย
จะเอาเพนกวินก็ได้
เอามาใส่มา
ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวใส่ถุง
ขอบคุณค่ะรวมกันได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
รวมกันเลยครับไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ
ๆแค่อยากได้ปลาวาฬถึงได้
ค่ะ
น่ารัก
ปลาวาฬ
อยู่ดีๆก็มาเสียเราจะมาหาของกินน่ะ
มากเลย
ทุกคน
อันนี้คือสามารถเดินกินไปด้วยได้เลยไหม
ไม่ได้ครับนี่เราเราชอบตัวนี้มากเลยอะจุ่มที่ถูกลงกว่าเดิม เราเราสตาร์ทแล้วที่หนึ่งร้อยบาทแปดสิบบาทตอนนี้
สี่สิบบาท
แม่เจ้า
นี่แหละค่ะยิ่งยิ่งเจริญนะคะมากันนะคะ
เออ เห็นไหมมามามะพร้าวปั่นไหมนะคะปั่นเอาอะไรมากินอะไรดีไหมคะ ดูไหนเมื่อกี้บอกคุลมมีอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปกินไปนะคะ
เออกินไปอีกแรงมาก ไม่ไม่เอาหมูเด้งเฮ้ยนี่ไง
คุณแม่จะไปทุกร้านไม่ได้นะ
ก็พาลูกมาเดินไงยิ่งเจริญสแควร์ไง
อ๋อ
ของกินเยอะมาก
ไม่ที่เห็นไม่ได้มีแค่นี้ครับยังมีข้างนอกอีกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาตรงนู้นอีกนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นว่างอยู่ย่านนี้ย่านสะพานใหม่ ตรงนี้กัน
อยากกินอะไรทอดๆน่ารักน่ารัก
ไปไปซื้อเรียกกระเป๋าตังค์มา
สิ่งนั้น
สิ่งคือพิซซ่ากับโดนัทลูกฉันเป็นโรคแพ้แป้ง
เด็ก
คนมีคนตะโกนอยู่เดี๋ยวนี้นะ ซื้อเลยซื้อเลย
เอาอันเฮ้ยไม่กินนะเอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ
คุณนา ช่วยหักห้ามที
อันนี้เท่าไหร่คะ
พี่ต้นทานอะไรไหมคะ
ฮะ
มันบอกกูกินเบื่อแล้ว
สิบห้าบาท
ฉันได้กลิ่นปลาร้าอ๋อตรงนี้
แล้วก็เอา
วันนี้หลอนหมดแล้วเนี่ยได้กลิ่นปลาร้าทั้งวันเลย
เนยอันหนึ่ง เมื่อเอาอันนี้ไม่เอาเอาอันนี้อันเดียวค่ะ
พรุ่งนี้คนหนึ่งจะไปหาหมอ อีกคนหนึ่งจะขอลาไปท่องเที่ยวต้องกินสะสมเอาไว้
ที่ไหนก็ได้ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมชิมซิ ลูกชิมสิคะ อันนี้โดนัททอดหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
เป็นทอดเอาป่ะ
แป้งคือแป้งทอดจริงๆนะคะดิฉันขอบคุณค่ะ
อ่ะ กิน
ว้าวสิ่ง
<laughs>
ห
ดูดูหืน้า
ม หืม
ยื่นให้พี่ป๋องชิมสิ ไม่เอาพี่ป๋อง พี่ป๋องเราไปมื้อใหญ่เนาะ
ไม่เอาเดี๋ยวตาพร่าดู
<laughs> รับตัด
มีหลายอย่างมากนะครับ
<laughs> อยากกินอันนี้อ่ะ แต่อยากกินอันเดียว ขนมครก
ข้าวโพดอบเนยด้วย
โอเค ตอนนี้กระเป๋าตังค์อยากจะกินข้าวโพดอบเนยนะ หรอ นี่ไง เอาไหม เอาไปไหนอะ เอาไหม ไอตัวร้ายอะ อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรคะ ข้าวโพดคลุกเนยอันนี้
เอาหนึ่งอันค่ะ
ไหนบอกว่ากินข้าวมาแล้ว จะมาดูเฉยๆ แล้วจะไปกินมื้อใหญ่ มาถือให้
ถือได้
<laughs>
ทุกคนดูความจุยของมัน ขอบคุณค่ะ
ไม่ทีแรกคิดว่าเป็นซุปข้าวโพด
แล้วราคาราคาที่นี่ย่อมเยาวมากทุกคน
น่ารัก
ทุก ทั้งของสดของคาวของใช้
แต่อันนี้รวมไปสองร้อย
ร้อยหกสิบเอง
ร้อยหก เฮ้ยทำไมเราไม่เอาอีกตัวนึงทั้งหมดสองร้อย เอ็มร้อยห้าสิบปีโป้
ทุกคนดูนี่นะคะ อืมแป้ง ดีมาก หืม หืม
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวแม่จะจูงเดินเอง อุ้ย เหรอ จริงเหรอ
จะคว่ำ
ห้ามกัดถุงน้ำจิ้มนะคะกับห้ามโซนน้ำจิ้มนะคะนี่อะไรคะเนี่ย อันนี้อะไร อะไรกันครับเนี่ย
ส่งต่อให้เพื่อนเลย เออ
ปิดก่อนปิดก่อน ชิมไหมชิมไหมพี่ป่องชิมไหม ดูดิเค้กหน้าหน้าตาดูดีมากเลย เค้กเค้ก เป็นแบบเค้กเค้กฝอยทองอ่ะหน้าตาเหมือนแบบร้านชื่อดัง หลายๆร้านแม่ค้าน่ารักด้วย เป็นแน่ นี่ให้ค้าน่ารักด้วย เค้กต้องอร่อยแน่ๆเลย กุด้วย อยากน้องน้องกลับบ้านน้องน่ารัก ตูดไก่เหรอ
ไม่ใช่ตูดจะกินอยู่แต่ว่าเกรงใจกล้อง
ไม่กินได้
อืม
ทิวทิวชอบกินตูดไก่ขอชิมหน่อยได้ไหม
คุณมาก อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ ไก่ย่างตรงนู้น มันเป็นไก่ทอดเป็นไก่ย่าง ตายอยู่ตรงนี้ตาย วันนี้เราจะลองกินหางหมูค่ะ เพราะว่าเชื่อพี่ต้นถ้าไม่อร่อย
ถ้าสายแก๊กมันมีฟองไงครับ
โอเค <laughs> ไม่เคยกินมาก่อนหางหมู
เคยพี่เคยไหม
ต้องให้พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นแนะนำว่าถ้าเราเหมาะ หางหมูที่ดูจะกรอบอร่อย
ผมแนะนำไม่ได้ผมมาเจอพี่เขาก็ให้ ให้พี่เขาแนะนำเนี่ย
อืมอืม หางหมูมันมีกระดูกไหมคะ มีดู อ๋อมีตังไปน้องจัดการไป เราซื้อแบบย่อมเยาสี่สิบบาท
นี่คือจะลองเลยใช่ไหม
ต้องลองกินเลยดิ
ลองหน้าร้านเลยตรงนี้นะ
เออ
รู้ๆไปเลยนะ
ให้มันรู้ว่าแบบ react react เลย
เอ อ เออ
เราต้องกินแบบ ตรงไหนที่เป็น ว้าย
โอ้ย
ไม่หยิบปลายหาง ไม่หยิบปลายหาง
คุณดูนี่สิ
เขากินตรงไหนกันน่ะ
มันแทรกเนื้อ ว้ายอยู่นะคะคุณพี่
ตรงไหนของหมูเรากินได้ทั้งอันเลยเหรอ
ไม่รู้ละ
หยิบใส่ปากเลยใส่ปากเลยก็รู้
เหรอ
หืม
กลัว
โอ้ย
หืม
โอ้ย
อร่อยอร่อยอร่อย
หืม
โอ้ย
อ่ะป่อง
แม่เอามันมีกระดูกไหม
หืม
เอาเหรอ
ทุกคนดีมาก
อ่ะระวังระวังระวังหลังระวังหลัง
ดีมากดีมาก
แล้วตรงนี้มีกระดูกไหม
ระวังหลัง
สามคำหมด
เออ
มันมีกระดูก
อันนี้ไม่มี
ไม่เอาไม่เอา
ตัวอ้วนเหรอ
มีปาก
อืมหนังกรอบฟูมาก
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ได้ไหมครับพี่
ไม่แย่ไม่แย่เปิดใจกินหางหมู เห็น หมูหันอะที่มันนอนเล็กๆอะ อันนี้เป็นหางหมูอย่างนี้ หางหมูแบบ ฮะ
หมูปิ้งดูดีมากเลย
เออ เพื่อนๆค่ะแล้วก็ลูกทิวค่ะโอเคกับที่สถานที่แห่งนี้ไหมคะ
คือ happy and special มากว่า ไม่ได้พามาคือไม่รู้เลยว่ามีสิ่งนี้อยู่ตรงย่านนี้เพราะว่า
ใช่
ขึ้นชื่อเรื่องย่านรถติดตอนเย็นนะใครใครก็ไม่คงแวะมาแต่ว่า
ใช่เพราะ เออจริงๆมันติดตลอดนะ
ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือติดรถไฟฟ้าสถานีสะพานใหม่
N เท่าไหร่ N ยี่สิบนั่นไง
ลง ลงปุ๊บเดินลงมาได้เลยนะฮะแล้วก็ จะมาเชื่อมกับตรงที่เราอยู่ในตรงที่เป็นสแควร์เมื่อสักครู่นี้
จริง ชอบหลงหลงว่าตลาดอยู่ตรงไหนเราก็จะสังเกตว่าช่วงที่รถติดติดเยอะเราจะค่อยแบบ ขับมาทางขวาแล้วก็ผ่านไปไงแต่ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะสุดยอด very good number one เช่นเดียวกันนะก็ เพื่อนๆไอ้ลูกทีมก็มา hang out กับเพื่อนๆที่นี่นะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะข้างบนแบบเรามาครบจบที่นี่ มีร้านกาน้ำที่ชมวิวริมคลองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วแวบๆเมื่อกี้มีเอ่อ food court ที่ชื่อแบบบ้านเพื่อนเนาะ ซึ่ง ก็
Neighbor Food Court
Neighbor Food Court ก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพเนาะเรามีภาพแล้วใช่ไหมโอเคเลิศจึ้งค่ะ
ใช่ บอกเลยว่าที่นี่มาได้ทั้งวันนะคะเช้ายันเย็นคือมีตลาดนะให้เดินเล่นด้วย
ใช่ แล้วก็นิดนึงจะมีตรงส่วนเสริมสวยที่จะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นคลินิกเป็นอะไรอย่างเงี้ยด้านบนนะคะ คือมาที่นี่อิ่มท้องหน้าตึงสดใสแล้วอนาคตต่อไปเนี่ยมีฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แข็งแรง เป็นหมูแข็งแรงแน่นอน
ใช่ค่ะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับกับตลาดยิ่งเจริญ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่ยิ่งเจริญสแควร์นะคะ แล้วเดี๋ยวดาดากับลูกทิวจะพาไปชิมอะไรที่ไหนต่อไปเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวก็จะไป <laughs> ไปร้านเด็ดต่อ แต่อันนี้เราขอจบอันนี้ก่อนนะคะเจอกันค่ะเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้ออย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
นิ่งๆๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
กระดูก กระดูก